อย่าท้อนะปีแรกๆมันก็จะต้นเล็กต้นน้อย
ครับ กว่ามันจะโตเนาะ
ต้องขยันไปดูใส่ปุ๋ยเติมรดน้ำไม่ใช่ว่าปลูกทิ้งเลยแล้วจะไม่ให้มันงามมันเป็นไปไม่ได้นะ
ครับ ปลูกทิ้งไม่ได้ ใช่ไหม
ต้องใส่ใจ
ครับ
ใส่ใจดูแล
แต่ที่เราอยู่ใกล้มันก็น่า
อันนี้ดู
ชมสวนอะโวคาโดค่ะ
ดู
ที่นี่นะคะปากช่องค่ะ
นี่เราปลูกแยก
สวนป้านางนะคะ แต่เราจะเรียกว่าสวนเจ้านางค่ะ ทำอะโวคาโดปลูกมาแล้ว เป็น10 ปีนะคะ มาชมสวนกัน
เนี่ยมันจะแล้ว
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจมาเที่ยวปากช่อง ไม่รู้จะไปไหน เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้นะ
เนี่ยพูดถึงเนี่ยมันเป็นเพี้ยไงเราต้องดูฉีดยา
ครับ
วันนี้ มาชมไม่ได้เห็นลูกเนาะ เห็นแต่ต้นไปก่อน
จากนี้ตรงนี้ไป ไอ้เนี่ย แต่ว่าคิดว่าปีหน้านี้จะเอาไม่หนาออกไงเพราะว่าอะโวคาโดมันจะได้
ที่เต็มที่เนาะ
ที่เต็มที่
ครับน่าเสียดายเนาะ
นี่แต่ว่าอันนี้เราก็ขายได้นะกิ่งเนี่ยก็มีคนมาตัดนะกิ่งละ5 บาท 5 บาทเนี่ย
ครับ ใช่ ใช่ครับ เขาขายยอดขายจริง
กิ่งละ5 บาทเนี่ยมันก็ตัดไปที่นี่แต่เขาไปทำกำไรกิ่งนึงน่ะ
ฝ้ายเขียวใช่ครับ
หลายร้อย
ต้นละ 100 กว่าบาทนู่นนะครับ100 200 นู่นนะ
เนี่ยเขาก็ตัดแค่นี้เองนะ
ครับ
ตัดแค่นี้
เสียบตาบ้างยอดบ้างอะไรประมาณ
แค่นี้นี่ อันนี้ได้เป็น10 ต้นใช่ไหมซื้อไป 5 บาท
ใช่ครับ นั่นแหละครับ เยอะ
ใช่ได้เยอะอยู่ เราก็มาตรงนี้มาตรงนี้
กิ่งน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสองก็มี อื้อหือต้นนี้นี่
โดหลากหลายสายพันธุ์นะคะมีปีเตอร์แฮสปีเตอร์สัน
เริ่มจะออก แล้วผลผลิตแล้ว มีเขามาซื้อเนี่ยไปเขาเพียงแต่ว่า
ปะคาเนีย แฮสนะคะ
โอ้ก็ขาย
พันธุ์หลักๆก็มีเยอะกว่านี้ แต่แถวนี้ก็ฟังมาแล้วก็
แต่ว่าเขายังไม่มาชำระเงินนะคะแต่ว่าเขามาลงแล้ว
คลับคล้ายคลับคานะคะ วิวดีมาก
เนี่ยดูสิมันไอเนี่ย
ครับ
ท่านเพื่อนๆสนใจที่จะดู
มันอิ่มน้ำไง เนี่ยมันจะตายแล้วไง
กล้านะคะ
เนี่ยกำลังจะถวายมันมา
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปขึ้นไว้ให้เนาะ
ลาด
ครับ
มันใหญ่โตมโหฬารแล้วอันนี้ตัดให้มันนี่ไง
อ๋อ
ให้มันแตกออกมา
อันนี้ก็พันธุ์อะไรนะครับตัวนี้
จะเสียเนื้อที่เปล่าๆก็เลยปลูกเลย เดี๋ยวพอทุเรียนตายตัวไหนก็เราเอาอะโวคาโดมาลงอย่างเงี้ย
ครับ
อย่าท้อนะปีแรกๆมันก็จะต้นเล็กต้นน้อย
ครับ กว่ามันจะโตเนาะ
ต้องขยันไปดูใส่ปุ๋ยเติมรดน้ำไม่ใช่ว่าปลูกทิ้งเลยแล้วจะไม่ให้มันงามมันเป็นไปไม่ได้นะ
ครับ ปลูกทิ้งไม่ได้ ใช่ไหม
ต้องใส่ใจ
ครับ
ใส่ใจดูแล
เราอยู่ใกล้มันก็น่าจะโตเรามาเข้าสวนทุกวัน
เนี่ยไอ้นี่ว่าจะ ตัดแต่งกิ่งมันก็ นั่นทุเรียน เนี่ยกำลัง
เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะคะ แอดไลน์คุยกับเจ้าของสวนได้เลย
เราปลูกเสร็จยกโคนทุเรียน ที่แรกเรา